มาดูแดงกันก่อนนะครับแดงก็เดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจ้าเดชเพชรมวยเด็ด789นะครับ24 ปีมวยขวาจากสุราษฎร์นะสูง168ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่สำหรับเจ้าเดชเพชรตัวนี้ก็ หลังๆก็สดขึ้นมานะเดชเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยบู๊ ครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงมีนอกมีในนะครับอาวุธมวยหลากหลายวงในก็ขวางหน้าดันแทงนะครับสำหรับเจ้าเดชเพชรตัวนี้นี่หลังๆมานี่ถือว่าสดนะ 3-4 ไฟหลังมานี่ชนะติดต่อกันมาตลอด2ไฟ3ไฟหลังสุดของเจ้าเดชเพชรนะครับก็ ชนะน็อกยก4เสาโทออัจฉริยะนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินชนะน็อกยก5อาเรียนนะครับ ยารามาดีนะครับนักชกชาวอิหร่านที่จังหวัดชลบุรีนะล่าสุดชนะน็อกยก1ชายโทนวอลรุชาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกนะครับก็เกาะเต่ากระเป๋าริงกี้คู่ปรับเก่านะเคยชนะน็อกมานะครับเมื่อปีที่แล้วเกาะเต่ากระเป๋าริงกี้หรือเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะหรือเจ้าเกาะเต่าก่อเกมค่าท่าไขนะครับตัวเดียวคนเดียวกันนะครับรุ่นน้องนะ20 ปีมวยซ้ายจาก101นะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะเกาะเต่าตัวนี้ก็เป็นมวยบู๊เปิดเกมประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกอาวุธรุนแรงนะครับบูสู้ดีเดินแรกเดินชนได้5 ยก3 ไฟหลังสุดของเจ้ากอเต่านะครับก็ชนะน็อกยก3ธีรเดชช้างนครศรีที่จังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็มาชนะน็อกยก5เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีวันนั้นในวิกแตกเลยนะประมาณ100 ละบาทเจ้าเกาะเต่านี่ชนะน็อกยก5เจ้าเพชรมงคลมาถ้าใครยังจำได้นะครับส่วนล่าสุดนะครับเกาะเต่านี้ก็ไปสะดุดแพ้นะครับแพ้คะแนนนะครับทองลำพูนนะครับ FA กรุ๊ป ที่วันลุมพินีนะครับคู่นี้ก็เป็นประเภทครบเครื่องหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะเจ้า เดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะเป็นประเภทครบเครื่องหลากหลายนะเตะหนักต่อยแรงบู๊สู้ดีมีลุกมีรับวงนอกวงในมีหมดนะส่วนเจ้าก่อเต่าก็เป็นประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมด ต่อยหมัดฟันศอกอาวุธรุนแรงนะสมาชิกนะก็มีโอกาสนับน็อกด้วยกันทั้งคู่นะคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งที่ราชดำเนินนะย้ำอีกรอบนะเกาะเต่าเคยชนะน็อกมานะวันนี้มาเจอกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีในบ้านเกาะเต่าส่วนเจ้าเดชเพชรนี่ มาเยือนนะครับอยู่ในสายเพชรยินดีมาเยือนเจ้าเกาะเต่าวันนี้ส่วนตัวนี่ผมดูว่าความหลากหลายนะครับความหลากหลายอาวุธมวยนี่เจ้าเดชเพชรนี่จะเยอะกว่านะสมาชิกใช้คำว่าความเป็นมวย IQ มวยสมองมวยเจ้าเดชเพชรจะเยอะกว่าส่วนเจ้าเกาะเต่ากับบูสู้ดีเดินแรกเดินชนได้5 ยกประเภทระฆังยก5ไม่เคาะมันก็เดิน เดินตลอดนะสมาชิกนะอยู่ที่ วัดกันที่ หัวจิตหัวใจนะว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะสำหรับคู่นี้นะส่วนตัวคู่นี้นะครับผมก็ยังมองไปที่ความหลากหลาย IQ สมองมวยนะครับของเจ้าเดชเพชรนะเพชรยินดีอะคาเดมี่หลังๆเพชรยินดีนี่